เริ่มทำ E-Tender Offer ง่ายๆกับบล.DAOL ขั้นตอนการลงทะเบียนและการทำ E-Tender Offer ประเภทตอบรับคำเสนอสับเปลี่ยนหุ้น หุ้นแลกหุ้น โปรดเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ยืนยันตัวตนในการลงทะเบียน ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อทำ E-Tender Offer 1. คลิกเริ่มทำการ Tender Offer 2. กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักของท่าน แล้วคลิกต่อไป 3. ในหน้านโยบายความเป็นส่วนตัว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด แล้วคลิกปุ่ม ยอมรับ 4. กรอกข้อมูลของท่านตามข้อมูลในบัตรประชาชน แล้วคลิกที่ปุ่ม ต่อไป 5. กรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่าน เพื่อรับรหัสยืนยันตัวตน 6. กรอกรหัส OTP ที่ท่านได้รับ เพื่อจบขั้นตอนการลงทะเบียน ขั้นตอนการทำ E-Tender Offer 1. คลิกที่ปุ่มเริ่มการทำ Tender Offer 2. คลิกที่หนังสือชี้ชวนเพื่ออ่านรายละเอียดของหุ้น จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคลิกปุ่มข้าพเจ้ารับทราบและยอมรับเงื่อนไข 3. คลิกที่สรุปข้อมูลสำคัญของหุ้น แล้วคลิกเลื่อนไปหน้าสุดท้าย แล้วคลิกปุ่มข้าพเจ้ารับทราบและยอมรับเงื่อนไข 4. ติ๊กถูกเพื่อยืนยันว่าได้อ่านข้อมูลของหุ้นและยอมรับเงื่อนไขต่างๆ แล้วคลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อ 5. คลิกที่ปุ่มยอมรับในหน้าข้อตกลงและเงื่อนไข 6. กรอกข้อมูลส่วนตัวพร้อมแนบรูปบัตรประชาชนของท่าน แล้วคลิกปุ่มต่อไป 7. กรอกข้อมูลบัญชีหลักทรัพย์ต้นทางที่มีหุ้นอยู่ แล้วคลิกปุ่มต่อไป 8. คลิกชื่อหุ้นที่ต้องการแลก Tender Offer พร้อมระบุจำนวนหุ้นที่ต้องการทำรายการ 9. ตรวจสอบความถูกต้องแล้วคลิกที่ปุ่มต่อไป 10. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลการรับหุ้นแล้วคลิกที่ปุ่มต่อไป 11. ตรวจสอบข้อมูลที่กรอกมาอีกครั้งแล้วกดยืนยันข้อมูล 12. ตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดการโอนหุ้นแล้วคลิกยืนยันคำสั่ง 13 กรณีที่ลูกค้ามีหุ้นอยู่ที่หลักทรัพย์อื่น ให้ติดต่อกับบริษัทหลักทรัพย์ต้นทาง เพื่อทำการโอนหุ้นมายังบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ดาโอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์เลขที่บัญชี 032 000 000 0888 14 เมื่อทำรายการทั้งหมดเสร็จแล้ว จะถือว่าทำ Tender Offer สำเร็จ กรุณารอการอนุมัติ 3-5 วันทำการ โดยบร.ดาโอจะแจ้งผลการอนุมัติ ผ่านทางอีเมลของท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ DAOL Contact Center 02 351 1800